ครับ สำหรับ อี พี นี้ผมได้นำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดแดงหัวใจตีบเกิดจากอะไร นะครับโรคหลอดเลือดหัวใจตีบเกิดจากผนังหลอดเลือดหัวใจหรือเรียกว่าโคโรนารีเสื่อมสภาพ จึงทำให้มีความหนาตัวขึ้นจากการอุดตันของไขมันและเนื้อเยื่อ เป็นเหตุให้หลอดเลือดตีบ การไหลเวียนเลือดไปสู่หัวใจนั้นจึงลดน้อยลงและหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจนั้นได้ไม่เพียงพอนะครับจนอาจทำให้เกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดได้นั่นเองครับ เส้นเลือดตีบ แตกตันอันตรายขนาดไหนครับ เส้นเลือดตีบแตกตันนั้นเป็นภาวะที่ร่างกายมีไขมันในเลือดมากเกินไป ไขมันที่สูงนั้นอาจเป็นคอเลสเตอรอล หรือไตรกลีเซอไรด์ ภาวะไขมันในเส้นเลือดสูงเรียกว่า hyperlipidemia นะครับเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดเส้นเลือดตีบอุดตัน นะครับเลือดไหลเลือดไหลไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆของร่างกายไม่เพียงพอ และเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะครับ พฤติกรรมการใช้ชีวิตของคนทุกวันนี้ที่เปลี่ยนไป โดยเฉพาะสังคมในเมืองครับ อาจทำให้การใส่ใจสุขภาพของตนเองนั้นลดน้อยลง แถมเมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายของเราก็ย่อมเสื่อมถอยตามไปตามกาลเวลานะครับ จนเป็นบ่อเกิดของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่แวะเวียนมาหาแบบนั้นเองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง โรคหลอดเลือดหัวใจตีบ ที่หลายๆคนนะครับอาจมองไม่เห็น คิดว่าเป็นเรื่องที่ไกลตัว แต่ที่จริงๆแล้วนะครับกลับเป็นโรคที่ใกล้ตัวกว่าที่คิด นะครับแถมโรคหลอดเลือดหัวใจตีบก็ยังเป็นหนึ่งในโรคที่ฆ่าชีวิตของคนไทยเป็นอันดับต้นๆในวันนี้ครับ ในวันนี้ครับกับผมอาจารย์สังคมผลชมเพจโภชนาการบำบัด จะพาทุกคนมาทำความเข้าใจกับโรคหลอดเลือดแดงหัวใจตีบมันเกิดขึ้นได้อย่างไรและจะแก้ไขอย่างไรได้บ้างครับ โรคโรคหลอดเลือดหัวใจตีบเกิดจากอะไรท่านครับ โรคหลอดเลือดหัวใจตีบเกิดจากผนังหลอดเลือดหัวใจเรียกว่าโคโรนารี เสื่อมสภาพครับ ทำให้มีความหนาตัวขึ้นจากการอุดตันของไขมันและเนื้อเยื่อ เป็นเหตุให้หลอดเลือดตีบนะครับ ฉะนั้นเนี่ยจึงมีการไหลเวียนเลือดไปสู่หัวใจลดน้อยลง และหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจได้ไม่เพียงพอนะครับจนอาจทำให้เกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันได้นะครับ ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนี่เองครับที่ส่งผลให้ร่างกายแสดงอาการออกเป็นอาการเจ็บหน้าอก แบบหนักๆบ้าง แถมถ้าเกิดไขมันที่สะสมอยู่บนผนังหลอดเลือดชั้นในนะครับ เกิดการแตกตัวออกมา กลายเป็นลิ่มเลือด ก็อาจทำให้เกิดการอุดตันแบบเฉียบพลัน ซึ่งอาจนำไปสู่ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายแบบเฉียบพลันนะครับและเสียชีวิตได้อย่างกระทันหันได้นั่นเองนะครับ แล้วอาการของหลอดเลือดหัวใจตีบเป็นอย่างไรครับทุกท่านครับ มักจะมีอาการเหนื่อยเฉียบพลัน เวลาที่ออกกำลังกายหรือต้องใช้แรงจำนวนมากๆหายใจหอบ หายใจเข้าได้ไม่เต็มปอด และไม่สามารถนอนราบกับพื้นได้ หน้ามืด เวียนหัว และนอนแน่นหน้าอกนะครับเวลานอนราบจะแน่นหน้าอก นั่งก็แน่นหน้าอกนะครับ การแน่นหน้าอกจะแทงทะลุ มาที่สะบักด้านซ้ายด้านหลังนะครับจะแทงจากตรงใต้ราวนมด้านซ้ายด้านซ้ายนะครับทะลุมาที่สะบักด้านหลังด้านซ้าย นี่ใช่เลยครับเขาหละนะครับหลอดเลือดแดงหัวใจตีบนะครับเนื่องจากความดันโลหิตสูงแบบต่ำเฉียบพลัน เจ็บหน้าอก นะครับแน่นเค้นเค้นนะครับเค้นเค้นแรงแรง หมายรวมไปถึงอาการร้าวตั้งแต่คอนะครับกราม หัวไหล่ แขนทั้งสองข้าง นะครับในกรณีที่รุนแรงอาจหมดสติหรือมีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจวาย นะครับปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบคราวนี้ นะครับ ปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดแดงหัวใจตีบมีทั้งปัจจัยเสี่ยงที่ควบคุมไม่ได้ เช่น เพศ อายุ เชื้อชาติ และพันธุกรรมนะครับ โดยมักจะเกิดในกลุ่มผู้สูงอายุโดยเฉพาะเพศชาย แต่หากเพศหญิงเมื่อหมดประจำเดือนก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคเช่นนี้ โรคหลอดเลือดแดงหัวใจตีบได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วถ้ายังยิ่งสมาชิกในครอบครัวของเรามีประวัติการป่วยที่เกี่ยวข้องกับโรคนี้มาก่อน ก็ยิ่งเพิ่มโอกาสเสี่ยงมากขึ้น นะครับ ส่วนปัจจัยเสี่ยงที่สามารถควบคุมได้ มักเป็นปัจจัยที่เสี่ยงเกิดจากพฤติกรรมของตนเองซึ่ง โรคหลอดเลือดหัวใจตีบจะเกิดขึ้นเมื่อมีอาการและพฤติกรรมดังต่อไปนี้ นะครับ หนึ่ง คนที่มีภาวะอ้วนหรือน้ำหนักเกิน นะครับ สอง คนที่มีโรคเบาหวาน นะครับ สาม ผู้ที่มีความดันโลหิตสูง สี่ ผู้ที่มีภาวะไขมันในเลือดผิดปกติ นะครับ ห้า ผู้ที่มีความเครียดสะสม หก นะครับ ไม่ค่อยออกกำลังกาย คนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายนะครับระวังนะครับอันตรายนะครับ เจ็ดนะครับ ไม่ค่อยกินผักและผลไม้ นะครับข้อที่แปดครับ สูบบุหรี่จัด นะครับ ซึ่งเราสามารถลดปัจจัยเสี่ยงอาการโรคเหล่านี้ได้นะครับเพียงแค่เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตให้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ และการตรวจวินิจฉัยค้นหาโรคหลอดเลือดหัวใจตีบจะมีการตรวจวินิจฉัยแบบแบบใดบ้างนะครับ สำหรับคนที่มีความเสี่ยงจะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนั้นนะครับควรหมั่นตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ เพื่อซักประวัติและตรวจหาความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนะครับในเบื้องต้นเช่นการตรวจวัดความดันโลหิต ตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับและตรวจวัดไขมันในเลือด ควบคู่กับการตรวจทางห้องปฏิบัติการ Lab Test นะครับเช่นการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ อี เค จี นะครับ การตรวจการทำงานของหัวใจขณะออกกำลังกาย อี เอส นะครับ การตรวจหัวใจด้วยเครื่องคลื่นความถี่เรียกว่า Echo นั่นเองนะครับ การถ่ายภาพรังสีของทรวงอกหรือ เอ็กซเรย์หน้าอกเป็นต้นนะครับ วิธีการรักษา จะมีวิธีการรักษาอย่างไรบ้างครับ หนึ่ง คือการใช้ยาปฏิชีวนะในการรักษานะครับ สองครับ วิธีการขยายเลือด วิธีการขยายหลอดเลือดหัวใจด้วยบอลลูนนะครับ บอลลูน เอ็น จี โอ พลัส นั่นเองนะครับคือการทำบอลลูนขยายหลอดเลือด วิธีนี้นะครับจะช่วยดันไขมันอุดตันนั้นให้ชิดกับผนังหลอดเลือด ขยายหลอดเลือดที่ตีบตันให้เลือดสามารถวิ่งผ่านได้อย่างมากอย่างดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ วิธีที่สามครับ การผ่าตัดทำทางเบี่ยงนะครับหลอดเลือดของหัวใจ เรียกว่า coronary artery bypass grafting นะครับวิธีการผ่าตัดทางทางเดินเลือดนั่นเองนะครับหล่อวิธีการผ่าตัดทางเดินเลือดหล่อเลี้ยงหัวใจใหม่ด้วยการสร้างทางเบี่ยง หรือที่รู้จักกันว่าการผ่าตัดบายพาสนั่นเองนะครับโดยการใช้หลอดเลือดจากส่วนอื่น จากที่ขาเอ่ยจากที่แขนเอ่ยหลอดเลือดดำนะครับมาต่อเข้ากับหลอดเลือดหัวใจบริเวณที่ตีบหรืออุดตัน เพื่อให้สามารถลำเลียง เลือด เพื่อทำการลำเลียงเลือดและออกซิเจนไปหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วจะป้องกันไม่ให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบได้อย่างไรทุกท่านครับ ถึงแม้ว่าส่วนหนึ่งของการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนะครับจะมาจากปัจจัยที่เสี่ยงเลี่ยงไม่ได้ อย่างพันธุกรรม เพศ อายุ แต่ก็ยังมีปัจจัยเสี่ยงอีกหลายอย่างนะครับที่มาจากการกระทำของตัวเอง เพราะฉะนั้น การป้องกันตัวเองให้ห่างไกลจากโรคนี้ที่ดีที่สุด ก็คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมครับ การใช้ชีวิตที่อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพ จนเป็นสาเหตุของการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตามแนวทางดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง เริ่มจากปรับพฤติกรรมการกิน ให้เหมาะสมกับจำนวนพลังงานที่ร่างกายต้องการใช้ในแต่ละวัน เพื่อให้พลังงานในร่างกายเกิดความสมดุลครับ สอง เลือกกินอาหารที่มีแคลอรี่หรือไขมันต่ำและเน้นการกินผักและผลไม้หลากหลายให้มากยิ่งขึ้น รวมถึงการลดอาหารที่หวานจัดและเค็มจัดครับ สามครับ ออกกำลังกายและทำกิจกรรมที่ต้องเคลื่อนไหวประมาณ สามสิบ นาทีต่อวัน เพื่อการพัฒนาความแข็งแรงของระบบการทำงานของหัวใจให้เหงื่อออกบ้าง นะครับ สี่ครับ การงดสูบบุหรี่ และผ่อนคลายความเครียดด้วยการทำกิจกรรมหรืองานอดิเรกที่ชอบ นะครับเพื่อลดความตึงเครียดให้กับร่างกายให้กับสมอง นะครับ ต้องขอขอบพระคุณดีๆนะครับแหล่งที่มาของความรู้โดยนายแพทย์ปณิธิสารยานะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาอายุรศาสตร์โรคหัวใจ โรงพยาบาลบางประกอบอินเตอร์เนชั่นแนลกรุงเทพมหานครต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ ครับนั่นก็คือในทางการรักษาของแพทย์แผนปัจจุบัน นะครับ และคราวนี้ในการดูแลตัวเองเพื่อสุขภาพด้วยการดูแลด้วยแพทย์ทางเลือกหรือการใช้โภชนาการบำบัดหรืออาหารเสริมนั้นจะต้องดูแลตัวเองได้อย่างไรบ้างครับ ในการดูแลด้วยโภชนาการบำบัดนั้นนะครับแนะนำเลยครับ สารสกัดจากน้ำมันดาวอินคา นะครับซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มของอาหารเสริมนะครับสารสกัดจากดาวอินคานั้นมีทั้งโอเมก้าสามโอเมก้าหกและโอเมก้าเก้านะครับจะช่วยลดไขมันในเลือด ลดไตรกลีเซอไรด์ลดคอเลสเตอรอล นะครับลด แอล ดี แอล นะครับต้องหามาทานเลยครับน้ำมันดาวอินคา และอีกตัวอีกหนึ่งครับอีกตัวนี้ตามมานะครับตัวที่สองครับทำหน้าที่ในการล้างไขมันในท่อเลือด หรือเป็นสเตอรอลเทียมสารสกัดได้มาจากถั่วเหลืองจากธรรมชาตินั่นเองไฟโตสเตอรอล นะครับสำหรับตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ในการล้างไขมันในหลอดเลือด หรือทำให้ท่อเลือดของเรามันสะอาดนั่นเองนะครับ และอีกตัวหนึ่งครับขอแนะนำเป็นสาร อี จี อี อี จี ซี จี อี จี ซี จี ที่ได้มาจาก ชาเขียวสารสกัดจากชาเขียวนะครับ สำหรับสารสกัดจากชาเขียวก็คือ อี จี ซี จี นั้นทำหน้าที่ในการละลายไขมันในหลอดในหลอดเลือดของเรานะครับทานเลยครับทุกท่านครับ และอีกตัวหนึ่งครับจะทำหน้าที่ในการ ลดการเกิด ลดการเกิดโรคหลอดเลือดแดงหัวใจตีบ สารสกัดจากงาดำ นะครับเซซามินสารเซซามินได้มาจากงาดำนะครับท่านทานคู่กันไม่ได้เลยนะครับและอีกสารสำคัญอีกตัวหนึ่งครับที่ขาดไม่ได้ถ้าคนที่มีเลือดต้องทาน นะครับ วิตามิน บี เก้า หรือกรดโฟลิก จะทำให้เม็ดเลือดของเรานั้นแข็งแรงช่วยเพิ่มเม็ดเลือดให้กับร่างกายนั่นเองนะครับและอีกตัวหนึ่งครับที่ขาดไม่ได้นะครับจะช่วยให้กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรง นะครับก็คือโคเอนไซม์คิวเทนหรือสารโคคิวเทนท่านต้องทานเพราะจะช่วยให้ระบบของกล้ามเนื้อหัวใจของเราให้มันแข็งแรงทำงานให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่คือการดูแลของโภชนาการบำบัดหรือเป็นอาหารเสริมนั่นเองนะครับหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด หก หก สี่ สาม เจ็ด ได้ตลอดเวลานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป ด้วยความปรารถนาดีจากเพจโภชนาการบำบัดโดยกับผมอาจารย์สังคมผลชม สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสำหรับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ